โดยต้องใส่ด้านข้างนี้ด้วย นะคะ ใส่ด้านข้าง ใส่ลงไป
ค่อยลงนะคะไม่ต้องรีบ
ใช่ไม่ต้องรีบใจเย็นๆ แต่ถ้าเราใส่น้อยเกินอ่ะ สีมันจะไม่ลงไปข้างล่างนึกออกไหมตรงกลางอ่ะ เราก็ใส่เขา ใส่ลงไป ไม่ต้องใส่จนแบบแฉะขนาดสีย้อยลงไปข้างล่างมันก็คือสิ้นเปลืองอ่ะ ถ้าเราใส่เยอะเกินนะคะ สีที่สองเอาสีอะไร มีม่วง สีของเรามีเขียว มีม่วง มีฟ้า มีคราม แล้วก็มีส้ม เราจะไม่มีแดงเพราะว่า
ไม่มีแดงค่ะ
แดงเนี่ยเวลาล้างมัน
ส้ม ส้มเนี่ยค่ะส้มเนี่ย
ส้มอ่ะ
เหมือนเสื้อหนูเนี่ยค่ะดูสีเอาอาจารย์สวย
ใช่ใช่สมมุติว่าคุณหญิง
ไม่มีคามสีเดียว
ใช่คุณหญิงเอาส้มติดกับเขียวเลยนะ เราก็จะลงอย่างนี้ได้เลย
จริงๆสองสีก็สวยนะคะหลายสีมันจะแบบว่า
ใช่ถ้าหลายสีมากอ่ะ มันจะ
มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ
ดู ทีนี้เวลาเราลงสีถ้าเรานึกถึงการผสมสีว่าสมมุติว่าสีฟ้ามาเจอกับสีส้ม มันจะกลายเป็นเขียวก็ได้เหมือนกันเวลามันมาชนกันนะคะ เราก็ลง ไปตรงนี้ ลงให้ ใจเย็นๆอ่ะ
ใจเย็นๆไม่ต้องรีบนะคะ
สมมุติว่าเราลงครบหมดแล้ว เราลงครบหมดแล้วนะคะ เราจะต้องกลับมาลงอีกฝั่งหนึ่งทีนี้ตอนที่กลับเนี่ย ให้เราดูด้วยว่าตรงเนี้ยมันเปื้อนไหมใช่สมมุติว่าถ้ามันเปื้อนสีเดียวกันมันก็ไม่เป็นไรแต่สมมุติว่าเราลงสีครามซึ่งมันเข้มแล้ว แล้วมันมาชนสีน้ำเงินตรงนี้มันก็จะเป็นจุดๆนะคะ เพราะฉะนั้นเวลากลับเดี๋ยวคุณหญิงมีกระดาษทิชชู่แต่คุณหญิงมีอันเดียวเดี๋ยวมาหยิบเอาแล้วกัน เวลากลับถ้าสมมติสีมันเลอะเยอะเนี่ยให้เอากระดาษทิชชู่ซับก่อนนะคะแล้วค่อยกลับ อันนี้คุณหญิงก็จะกลับตรงนี้มันยังเป็นสีส้มอยู่เนาะ ให้มาลงฝั่งนี้ด้วย ในสีเดียวกัน
เวลาลงไม่ต้องลงแฉะจนเยิ้มนะคะเพราะว่าสีมันจะเป็นสีเน่าอะค่ะ
ไม่ต้องแฉะ ใช่
ลงแต่พอดีอะค่ะ
ใช่ข้างในมันก็
แต่ว่าไม่ใช่น้อยเกินไปนะคะแต่ว่าไม่ใช่มากเกินไป
ถูกต้อง ถ้าน้อยเกินไปอ่ะข้างในอ่ะมันจะเป็นขาวทั้งหมด
มันจะไม่ใช่มันจะไม่ถึง แต่ขาวมันก็สวยนะ
มันก็สวยสำหรับคนที่ชอบแบบสะอาดสะอาดอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องตั้งทิ้งไว้เดี๋ยวสีมันจะซึม่เข้าผ้าเองอะค่ะ
ใช
หนูเคย
ลักษณะอย่างเงี้ย